สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ เจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายวันนี้กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ เซ็ต Index ไทยปรับตัวอยู่ในแดนบวกในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าเป็นไปตาม sentiment เดียวกับตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ หลังจากที่ฝั่งของสหรัฐกับยุโรปนั้นปิดในแดนสีเขียวบวกหนักค่ะ ส่วนตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียในช่วงภาคเช้าที่ผ่านมาก็แกว่งตัวอยู่ในแดนสีเขียวด้วยนะคะ เรามาดูที่ SET Index ของบ้านเรากันค่ะ ทะยานเปิดขึ้นมาตัวเลขบวกถึงสองหลักเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังคงทรงตัวอยู่ในแดนสีเขียว ถึงแม้ว่าจะย่อตัวลดช่วงบวกบ้างนะคะ จุดที่เซ็ตบวกสูงสุดเมื่อเช้านี้คือบวก สิบสาม จุดนะคะ ไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสองจุดหกศูนย์ จุดค่ะ ย่อตัวลงมาปิดในช่วงครึ่งเที่ยงนี้ที่บวก เจ็ดจุดสามสอง จุด หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหกจุดศูนย์สาม จุดค่ะ โดยมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยในครึ่งวันเช้าถือว่าเบาบางนะคะ เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทเท่านั้นค่ะห้าอันดับหลักทรัพย์ Advance ขึ้นมาเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามติดมิตัวของ True ไม่เปลี่ยนแปลงที่ สิบเอ็ดบาท สิบ สตางค์ K-Bank ค่ะ ขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ ยืนที่ สองร้อยสามสิบ InTouch บวกเกือบเปอร์เซ็นต์ยืนที่ เจ็ดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ เอส ซี บี ขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ยืนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ เราไปดูตลาดหุ้นในฝากฝั่งต่างประเทศกันสักหน่อยนะคะ หลังจากที่ดาวโจนส์ปิดในแดนสีเขียวเมื่อวันศุกร์ฟิวเจอร์ล่าสุดเขียวต่อค่ะ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์บวกขึ้นมาแล้วนะคะ แปดสิบสอง จุด NASDAQ บวก ยี่สิบสอง เอส แอนด์ พี บวก เก้า ค่ะ ฝากฝั่งของยุโรปฟิวเจอร์ล่าสุดเขียวกันทั่วหน้านะคะ ฟุตซี่ลอนดอนขึ้นมา ยี่สิบห้า ซี เอ ซี สี่สิบฝรั่งเศสบวก สิบสี่ แดชเยอรมนีบวก สามสิบเจ็ด ค่ะ เราจะมาดูที่ภูมิภาคเอเชียกันต่อเลยนะคะ ก็ส่วนใหญ่อยู่ในแดนบวกกันทั้งนั้นเลยค่ะ โตเกียวบวกถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด จุดนะคะ ส่วนตลาดหุ้นของฮั่งเส็งฮ่องกงบวก หนึ่งร้อยแปด จุดค่ะ ไว้ที่ไต้หวันบวก หนึ่งร้อยห้าสิบ จุด อินโดนีเซียบวก ห้าสิบสี่ จุด และโซลบวก ยี่สิบเก้า จุดค่ะ ข้ามกันมาที่ SET Index ของบ้านเราตอนนี้นะคะ ก็บวก เจ็ดจุดสามสอง จุดค่ะ การ rebound ในรอบนี้จะเป็นการ rebound เพื่อไปต่อไหม หรือว่า SET Index ไทยนั้นยังมีความสุ่มเสี่ยงของการปรับฐานนะคะ ก็ต้องไปฟังอีกหนึ่งมุมมองจากผู้รู้ค่ะ อยู่ในรายการกับเราท่านเป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ เรานั่งอยู่กับคุณสมพงษ์เบญจเทพานันท์ค่ะ คุณสมพงษ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณหมวยครับ
ค่ะเซตขึ้นมาแล้วนะคะ
ครับ
ในช่วงเช้าเป็นไปตามตลาดหุ้นทั่วโลกเลยค่ะคุณสมพงษ์มองยังไงคะ
ครับ ครับ
มองว่าเซตจะไปต่อหรือว่าการปรับฐานยังไม่จบคะ
ก็ น่าจะปรับฐานเสร็จแล้วนะครับคือ
น่าจะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ครับตอนแรกเนี่ยปรับฐาน
รอบนี้
จะยืนประมาณพันห้าร้อยสี่สิบจุดได้แล้วนะครับ พอดีน้ำมันลงค่อนข้างแรง สี่ถึงห้า
ค่ะ
เหรียญนะครับ ก็เลยทำให้ไหลลงไปถึง พันห้าร้อยยี่สิบ แต่ว่า short term เนี่ยก็คงน่าจะแกว่งให้อยากให้ดูกราฟนิดนึงนะครับ จะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับ ว่าการปรับฐานของของตลาดเราเองเนี่ยก็ปรับฐานจนมาถึง strong support นะครับ แล้วก็เริ่มเริ่มทรงตัวนะครับเริ่มเริ่มทรงตัวมี new low นิดนึง แต่ว่าก็น่าจะทรงตัวอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จะเห็นได้ว่านี่คือ เอ่อ trend line เส้นใหญ่เลยนะครับ เส้น เจ็ดสิบห้า วัน แล้วก็เราเรามี uptrend line เส้นเส้นข้างล่างอีกเส้นหนึ่งนะครับที่อยู่บริเวณเดียวกันนะครับแล้วตลาดเองก็สู้กันตรงนี้มาประมาณ สอง อาทิตย์ละนะครับแล้วก็ดู
ค่ะ
อาร์ เอส ไอ เนี่ยจะเห็นได้ว่า อาร์ เอส ไอ นี่มี low ยกสูงขึ้นนะครับอันนี้เป็น bullish divergence นะครับก็แสดงถึงทิศทางการปรับฐานราคาของดัชนีเนี่ยน่าจะโอเค น่าจะใกล้แล้วเพียงแต่ว่า มีอีกตัวหนึ่งนะครับจะเห็นได้ว่าวันนี้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นนะครับนะครับกำลังจะหลุดแนวรับลงไปเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับสำหรับค่าเงินบาท ตรงนี้ก็เป็นตัว positive สำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่า ดัชนีก็คงยังยังมีภาพภาพการปรับฐานราคาใกล้เสร็จสิ้นแล้วนะครับแต่หุ้นหลักๆเนี่ยคงจะเป็นจะเห็นได้ most active เนี่ยเปลี่ยนโครงสร้างไปแล้วนะครับคุณหมวย
ตอนนี้เริ่มเป็นกลุ่มแบงก์กลุ่มหุ้นตัวใหญ่ๆสื่อสาร
ตัวใหญ่ๆเริ่มไม่ไม่ไม่ค่อยมีนะครับ
ค่ะ
อาจจะมีสื่อสารบ้างนะครับแต่ว่า เป็นหุ้นตัวเล็ก medium small cap มากกว่าครับ medium cap small cap จะออกมาค่อนข้างเยอะมากกว่านะครับเพราะจากนี้ไปเนี่ยเราคงเล่นหุ้นกันในตัวเล็กๆแล้วนะครับตัวกลางๆเพราะว่าเป็นตัวที่ถ้าเศรษฐกิจเริ่มอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบวันนี้สู่ชาวนานะครับ
ค่ะ
หมื่นหมื่นห้าต่อครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเศรษฐกิจฟื้นก็คงต้องไปดูพวกพวกการฟื้นตัวทางทางรากหญ้านะครับประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นมาดูกรอบระยะสั้นกันนิดนึง รายสัปดาห์คุณสมพงษ์ให้กรอบดัชนีเท่าไหร่ แล้วก็ภาพระยะหนึ่งเดือนให้กรอบยังไงบ้างคะ
ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับประเด็นก็คือถ้าเบรก
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดขึ้นไปได้เนี่ยมันจะเป็น buy signal นะครับแล้วอาจจะเราอาจจะกลับไปพัน พันหกร้อยกันใหม่อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
นะครับก็เป็นไปได้เพียงแต่ว่าดัชนีในรอบนี้อาจจะไม่เปลืองนะครับเพราะว่าเราจะเล่นตัวเล็กเท่านั้นเองคงต้องปรับพอร์ตนิดนึงแล้วนะครับ
ค่ะ แต่ว่าความเสี่ยงที่จะปรับฐานแรงๆ หรือหลุดพันห้าร้อยเรา
คงคง คงไม่แล้วนะครับจะเห็นได้ว่าอย่างอย่างตัวท็อปเนี่ยที่ที่ลงมาหนักๆในช่วงที่ผ่านมานะครับในวันศุกร์ อาร์ เอส ไอ เหลือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับวันวันนี้มีเด้งขึ้นนิดหนึ่ง
ค่ะ
สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยครั้งจะเห็นในหุ้น Big Cap ขนาดนี้มีภาวะโซขนาดนี้หรือหรือแม้แต่ตัว ตัวน้ำมันเองก็ลงค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็เราเองก็อยู่strong support volume ก็เริ่มเริ่มบางลงเรื่อยๆแล้วนะครับ
ค่ะ อย่างนี้จังหวะนี้ควรจะมีการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีคะ
ก็คงเปลี่ยนมาเป็นตัวตัว medium cap กับ small cap กันนิดนึงเล่นในกลุ่มสื่อสารนะครับแล้วก็เล่นในในกลุ่ม
ค่ะ
property ก็พอจะเล่นได้นะครับส่วน
ค่ะสะสมตอนนี้ยังพอทันใช่ไหมคะ
ยังพอทันอยู่นะครับส่วนแบงก์ใหญ่เองลงมาลึกนะครับแต่ว่าก็ผลประกอบการออกมาก็ไม่ค่อยเป็นที่ประทับใจเท่าไหร่นะครับก็ราคาก็ยังทรงๆอยู่ครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ผมไม่เน้น big cap นะครับเล่นเล่นตัวเล็กๆกันไปก่อนในระหว่างที่ดัชนีอยู่ระหว่าง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ถ้าดัชนีผ่าน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ได้เนี่ยตัวใหญ่ๆอาจจะตามกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ แสดงว่าคุณสมพงษ์มองตอนนี้คือเดือนตุลาคมแล้วอีกสองเดือนเอพฤศจิกาธันวา
ครับ ครับ
เรายังจะมีความเสี่ยงการปรับฐานหนักๆแรงๆอยู่ไหมคะ
คงไม่นะเพราะว่าเดือนพฤศจิกายนธันวาเนี่ยจะเป็นเทศกาลของ แอล ที เอฟ กับ ไอ เอ็ม เอฟจะมีเม็ดเงินประมาณหมื่นกว่าล้านเข้ามาเข้ามาช่วย
ค่ะ
support ราคาหุ้นด้วยนะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าทั้งปีเนี่ยยังไม่ค่อยมีคนซื้อเท่าไหร่ทุกคนต้องรอจนถึงเส้นชัย
ค่ะ ค่ะ
เส้นเส้นตายสุดท้ายถึงจะยอมซื้อกันนะครับ
อืม เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะถือหุ้นต่อได้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ตัวไหนเป็นอะไรยังไง
ต้องเลือกดูนิดหนึ่งครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ โทรเข้ามาสอบถามให้คุณสมพงษ์ดูกราฟให้ได้ในช่วงที่สองของ Stop Loss นะคะ หลังโฆษณาทยอยโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ ช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ เข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss ค่ะ ยังคงนั่งอยู่กับคุณสมพงษ์เบญจเทพานันท์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ ช่วงนี้เปิดสายปรึกษาหุ้น หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างโทรเข้ามากันเลยนะคะ ไปที่สายของแรกกันเลยนะคะ สายของคุณอนุวัฒน์เข้ามารอแล้วนะคะ คุณอนุวัฒน์สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ อยากสอบจะสอบถามตัวปตทครับ ซื้อไว้แล้วสามห้าเจ็ดครับ
โอเคครับ
สามร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ เดี๋ยวฟังคำแนะนำนะคะ ค่ะซื้อแล้วก็ย่อเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ปตทยังไงดีคะเนี่ย
โดยตัวตัวเขาเองจะเห็นนะถ้าเราดูจากกราฟนะครับจะเป็นเป็นตัวเดียวในกลุ่มพลังงานที่อยู่ใน uptrend นะครับมีการทำ
ค่ะ
new high อันนี้ลงมาถึงแนวรับเจ็ดสิบห้าวันก็เด้งเลยนะครับอันนี้ก็ถือแล้วตรงนี้เนี่ยโอเคนะครับไม่ไม่ซีเรียสอะไรยังถือได้เพราะว่าตลาดราคาลงมาเยอะมากแล้วก็มีมีเขาเรียก Morning Star เกิดขึ้นนะครับก็รอขายนะครับที่บริเวณสามร้อยหกสิบแปดหรือไม่ก็สามร้อยเจ็ดสิบหก สองที่นะครับก็น่าจะขึ้นไปได้ครับ
ค่ะ รอขายที่ สามร้อยหกสิบแปด
หกสิบแปดกับเจ็ดสิบหกนะครับ
ค่ะ อ่า ต่อที่สายคุณไก่ค่ะ คุณไก่สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อยากถามตัวโฮมโปรครับผม
ค่ะ ซื้อหรือยังคะ
ไม่ทราบว่าซื้อวันนี้ เอ่อ
ตัวไหนนะ
วันนี้เพื่อจะเอ็กซ์
โฮมโปรค่ะ
ดี พรุ่งนี้หรือว่าถ้าซื้อไม่ทันไปรอพรุ่งนี้ ดีครับ
ค่ะ ได้ค่ะตัวโฮมโปรนะคะ
จะรีบ จะรีบไปหลายวันผมผมไม่ต้องรีบเลยฮะราคาเองนี่
ค่ะ
sideway ธรรมดายืนยืนไม่ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ยืนยืนแต่ว่าก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ได้ประโยชน์จากการอัดฉีดของของของทางภาครัฐนะครับเพราะ คนคงจะมาซื้อของกันมากขึ้นนะครับก็ทยอยซื้อได้นะครับราคายืนอย่างนี้มามาสามอาทิตย์ได้ละมั้งนะครับก็ไม่ต้องไม่ต้องรีบนะครับ
ค่ะ ขอแนวรับหน่อยนะคะ
แนวรับอยู่บริเวณแถวนี้สิบบาทนะครับแนวต้านก็สิบบาทสามสิบนะครับ
ค่ะ
กรอบค่อนข้างแคบนะครับแล้วก็ถ้าทะลุสิบบาทห้าสิบได้ถึงจะเป็น
ค่ะ
buy signal
เพราะฉะนั้นดูแล้วอาจจะมีโอกาสหลุด
ครับผม
สิบ บาทไหมคะยิ่ง
คงไม่ไม่หลุดนะฮะยืนตรงนี้มานานแล้วนะครับแต่
ค่ะ
upside ยังยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
ค่ะอาจจะต่อรองราคาอีกสักนิดนึงนะคะ
แต่ซื้อแล้วต้องถือถือถือจนจน จนกว่า volume จะเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะอ่ะ ต่อที่สายคุณปุ้ยค่ะ คุณปุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
รบกวนสอบถามตัว บี ที ซี ค่ะ จะเข้าจะเข้ารับได้ไหมคะ
ค่ะ บี ที ซี นะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ บี ทีซีจะเข้ารับได้ไหม
ขอบคุณค่ะ
เช้านี้ขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ราคาล่าสุดบาท สิบสาม สตางค์ค่ะ
ครับราคาเองขึ้นมาจะเจอแนวต้านค่อนข้างแรงนะครับบริเวณบาทสิบเก้าบาทยี่สิบจะเห็นได้ว่าขึ้นมาสามวันแล้วนะครับแล้วก็โดนขายทั้งสามวันเลยนะครับ short term เนี่ยยังไม่ค่อยน่าสนใจนะครับบริเวณนั้นจะเป็นแนวต้านที่ที่แข็งแกร่งมากเลยครับ
ค่ะ ก็รอก่อนนะคะน่าจะชนแนวต้านอยู่นะคะ
ครับจะรอถ้า safe safe จะอยู่ประมาณเก้าสิบห้าตังค์ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ ถ้าซื้อตอนนี้ก็อาจจะดอยได้นะคะค่ะ
ครับ
มาที่สายถัดมาเลยค่ะ คุณสมหมายเชิญค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณพี่ทั้งสอง
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าตอนนี้ผมมีตัวบีแลนอยู่ในราคาที่สองบาทสิบหกตังค์
ค่ะ
นะแล้วก็มีสเตคอนอยู่ที่ยี่สิบสี่บาท
ค่ะ
นะสองตัวนี้รู้สึกว่ามันนิ่งมานานแล้วเกินแล้วก็ลงอยู่เรื่อยอยากทราบแนวโน้มเป็นยังไงดีครับจะขาย
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
ก่อนหรือว่าจะเก็บไว้ดีครับ
ค่ะ ได้ค่ะ มาที่
นะขอบคุณมากครับ
บีแลนด์ก่อนแล้วกันนะคะ บีแลนด์ สองบาท สิบหก สตางค์ ตอนนี้ บีแลนด์ หลุด สอง บาทลงมาแล้วนะคะ
ครับก็จะมีจุด stop loss ถ้าเกิดหลุดบาทเก้าสิบลงไปนะครับสำหรับบีแลนด์
โอกาสเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับบีแลนด์เนี่ย outperform มาตลอดแล้วก็ตรงนี้มันรับรู้ข่าวดีไปมากพอสมควรแล้วนะครับตรงนี้ก็รอ
ค่ะ
rebound ถ้าบาทถ้ามันทะลุสองบาทได้เนี่ยมันก็จะกลับไปประมาณสองบาทสิบประมาณนั้นนะครับขึ้นไปก็อยากให้ขายมากกว่านะครับแต่ถ้าหลุดบาทเก้าสิบก็ต้อง
ค่ะ
stop loss เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ก็ดูถ้าเกิดหลุดบาทเก้าสิบโอกาสจะลงต่อนะคะ อาจจะต้องตัดขาดทุนออกมาก่อนนะแนวโน้ม
ครับ ครับ
แต่ถ้าหาก rebound ถึงยังไงขึ้นไปก็ขายนะคะ
ครับมันมันรับรู้ข่าวดีไปหมดแล้ว
ค่ะ สเต็กอีกตัวหนึ่งนะคะ
สเต็ก ก็ทรงๆนะครับจะเห็นได้ว่า ตัวสเตคอนเนี่ยยัง uptrend อยู่นะครับก็ถือได้นะครับตัวนี้แนะนำให้ถือแล้วก็ถือนิดนึงนะครับ
ถือถือ
ถ้า volume มาแล้วน่าจะโอเค
ถือถือถือยาวหน่อยอย่างนั้นนะคะยัง
ถือยาวหน่อยนึงนะครับยังไม่เสีย
สเต็ก
pattern นะครับ
ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอยู่
ใช่ครับ
นะคะ ก็ถือได้ตัวสเต็กแต่ตัวบีแลนหาจังหวะดูอีกทีนะคะ
ครับขายบีแลนด์ครับสเต็กจะปลอดภัยกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ก็เอาใจช่วยขอให้เด้งนะคะสำหรับบีแลนมาที่สายถัดมาเลยนะคะ คุณสิริจันทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอ
เชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอตัวท็อปมาค่ะว่าจะซื้อถัวได้ไหมคะ
ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ต้นทุนเดิมห้าสิบสามค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ห้าสิบสาม ท็อปหน้ากระดาน สี่สิบสี่ นะคะ ถึงเวลาที่จะซื้อถั่วหรือยังคะ หรือจะต้องรอไปมากกว่านี้คะ
ต้องรอนิดนึงนะครับใกล้ใกล้ถึงเวลาถัวแล้วแต่อยากให้เห็นสัญญาณการกลับตัวที่ชัดเจนนะครับเพราะว่า ราคาลงมาค่อนข้างลึกและ oversold มากคือราคาตรงนี้เนี่ยต่ำสุดในรอบสี่ปีนะครับก็ถือว่าค่อนข้างหนักนะครับแต่ว่าถ้ายาวๆเลยนะครับเป็นปีๆเนี่ยไม่ได้ซีเรียสนะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มนี้มันจะเป็นลักษณะ cycle ในลักษณะนี้นะครับตอนนี้มันอยู่ใน cycle ขาลงส่วน short term เนี่ยถ้ามี rebound นะครับถ้ามันสามารถปิด ปิดใกล้ๆ สี่สิบหก ได้มันจะมี rebound โดยมีแนวต้านแรกอยู่ สี่สิบแปด แล้วที่หนึ่งก็ ห้าสิบ อยากจะให้เฉลี่ยแล้วก็ขึ้นไปขายข้างบน แล้วเปลี่ยนตัวเล่นไปก่อนนะครับ เพราะว่าแนวโน้มใหญ่มันยังไม่ดีนะครับ
ค่ะ อ่ะรอก่อนนะคะ ยังไม่ซื้อนะคะ
ยังไม่ซื้อไม่ขายแล้วนะฮะ
ขอแนว
แต่ว่าดูจังหวะ timing ที่จะซื้อเฉลี่ยนะกัน
ค่ะ ก็มีโอกาสหลุด สี่สิบไหมคะ
คงคงไม่นะมั้งครับเยอะแล้วนะ
คงไม่หลุดนะคะ
สี่สิบสอง
ก็
นี่ก็คือ stop คือ downside เราอยู่ สี่สิบสอง บาท
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่คาดว่าจะหลุดหลุด สี่สิบสอง นะครับ
ค่ะ อาจจะตั้งรอที่ สี่สิบสอง รอนิดหน่อยนะคะ
หรือแล้วแต่นะครับอาจจะไม่ลงไม่ถึงก็ได้นั่นคือ
ค่ะ
นั่นคือความเสี่ยงระยะระยะสั้นๆนะครับ
ค่ะ ต่อที่สายคุณจิ๋วค่ะ คุณจิ๋วสวัสดีค่ะ
เอออยากทราบว่าล็อกเล่ตอนนี้น่าซื้อไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ จะซื้อล็อกเล่ได้ไหมคะ ตอนนี้ล็อกเล่ขึ้นมาประมาณเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะคะ อยู่ที่สี่บาทสามสิบสองสตางค์ค่ะ น่าสนใจไหมคะ
โอเคครับ ถ้าถ้าเราดูเนี่ยล็อกเลขก็จะเคลื่อนไหวอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ระหว่าง สี่บาทยี่สิบ นะครับคือตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็แนวต้านแรกก็อยู่ประมาณ สี่บาทหกสิบ นะครับถ้าดีหน่อยก็ขึ้นไปได้ถึงประมาณ ห้าบาท ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะลงซื้อขึ้นขายโอเคนะครับ timing ตรงนี้เป็นจังหวะซื้อที่ดีครับ
ค่ะ ขอแนวรับค่ะ
แนวรับจะอยู่ สี่บาทสามสิบ นะครับแล้วก็ สี่บาทยี่สิบแปด ครับ
ค่ะ แนวต้านล่ะคะ
แนวต้าน สี่บาทสี่ สี่บาทห้าสิบ นะครับ สี่บาทห้าสิบ สี่บาทหก ประมาณใกล้ๆ สี่บาทหกสิบ นะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ก็ดูกันไปตามแนวต้านนะคะ
ครับเล่นสั้นไปก่อนนะครับ
มาที่สายของคุณปุ๊ต่อเลยนะคะ คุณปุ๊สวัสดีค่ะ
ค่ะ คือมีเดมโก้อยู่อะค่ะ
เชิญค่ะ ค่ะ
ซื้อที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง กับ สิบห้าจุดหก อะค่ะ
ค่ะ
ควรจะถือต่อไหมคะ
ได้ค่ะ เดมโก้นะคะ ต้นทุนน่าจะซื้อเข้าไปสองไม้แล้ว ถัวเฉลี่ยกันก็คงสักประมาณ สิบ สิบหก สิบเจ็ด บาทนะคะ
ก็น่าจะน่าจะโอเคนะครับเขาอยู่ในการปรับฐานตอนแรกนึกว่าหลุดตรงนี้ไปแล้วจะไหลลงแรงสรุปแล้วเส้นเส้นนี้จะเป็นจุด stop loss นะครับคือ สิบสี่บาทยี่สิบ นะครับถ้าตรงนี้ยังก็ก็ยังถือได้นะครับยังถือได้ครับ
ถ้า สิบสี่บาทยี่สิบ หลุด
ก็ก็โอเค cut loss ทิ้ง
คัตลอส ถ้าไม่หลุดถือลุ้นเด้งนะคะ
นะครับ ถือมีสิทธิ์กลับไป high เดิมเลยนะครับ สิบเจ็ด สิบแปด บาทนะครับ
ค่ะ อ่ะเอาใจช่วยให้เด้งนะคะ
ครับ ครับผมครับ
ค่ะ มาที่สายคุณพิมพ์ค่ะ คุณพิมพ์สวัสดีค่ะ
ลูกค้าวิชิตันค่ะ
ค่ะ อิชิตันซื้อต้นทุนเท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทแปดสิบแปดค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ว่าจะทำยังไงดี
อ่า มีกำไรแล้วใช่ไหมคะ
สะกดยังไงนะ
ยี่สิบบาทแปดแปดค่ะคุณค่ะ
อ๋อ ค่ะ ยี่สิบ กว่าบาทนะคะ ค่ะ ได้ค่ะ อิชิตันค่ะ I C H I นะคะ
I C H
ซื้ออิชิไว้ต้นทุนสูงอยู่ค่ะ ตอนนี้อิชิ ยี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะคะ อิชิจะมีโอกาสขึ้นไปไหมคะ
ทางทางเทคนิคแล้วดูไม่ดีนะครับเพราะว่าหลุดหลุดแนวรับตรงตรง
ค่ะ
ยี่สิบสาม บาทลงมานะครับก็
ค่ะ
ยี่สิบสองบาทสี่สิบ เป็นแนวรับสุดท้ายนะครับถ้ารับไม่อยู่เนี่ยก็จะเป็นยืนยันสัญญาณขายที่เกิดขึ้นนะครับราคามีสิทธิ์ลงไปต่ำกว่า ยี่สิบ อีกครั้งหนึ่งก็ต้องต้องคุมจุด stop loss ให้ดีนะครับ
ค่ะ เอ่อ อย่างนี้ควรแก้พอร์ตยังไงดีคะ
ต้อง stop ถ้าหลุดถ้าหลุดนะครับถ้าหลุด
ถ้าหลุดเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสองบาทสี่สิบเหลือสิบตังค์เองปริมปริม
ก็คือถ้าปิดตลาดนะคะ ปิดต่ำกว่า
ไม่ต้องปิดแล้วฮะถ้าระหว่างเทรดเห็นเห็นยี่สิบสองจุดสอง ยี่สิบสองจุดสามก็ก็หนีก่อนหรือว่าจะใช้กลยุทธ์ Short against port ก็ได้ขายไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปรอซื้อข้างล่างประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ก็คือตอนนี้ยังไม่เห็นนะคะ ตอนนี้ low ของวันอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสี่ศูนย์
ครับ
ค่ะ
ยังไม่เห็น
ก็ดู ยี่สิบสอง ยี่สิบสองจุดสองศูนย์
แต่ถ้าดูกราฟเนี่ยจะเห็นได้ว่าหลุดหลุดหลุดเส้นนี้ลงมาทั้งเส้นแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
เอาใจช่วยนะคะ มาที่สายถัดมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโอเชิญค่ะ คุณโอเชิญค่ะ สวัสดีค่ะะ คุณโอถามตัว True นะคะ เดี๋ยวเราดูกราฟให้ละกันนะคะ ตอนนี้ True สิบเอ็ด บาทค่ะ แดงมาแล้วนะคะ True ไปต่อไหมคะ True
พัก
โอกาสหลุดมีไหมคะ
โอกาสน้อยนะครับพักฐานมามาพอสมควรนะครับแล้วก็จนจนมาถึงแนวรับตรงเส้นค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันเช่นเดียวกันตรงนี้นะครับ
สิบบาท
short term ก็จะแกว่งอยู่ระหว่างสิบบาทแปดสิบถึงประมาณสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบนะครับเป็นลักษณะการแกว่งตัวตรงนั้นมากกว่าครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าทะลุสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบได้ก็จะเป็นเป็นสัญญาณว่าฟื้นตัวเต็มที่แหละนะครับ
คนคนมีอยู่ถือได้ไหมคะ
น่าน่าซื้อฮะน่าซื้อซื้อตรงนี้ไปขายสิบเอ็ดเจ็ดก่อนแล้วผ่านสิบเอ็ดเจ็ดก็เล่นผ่านได้เล่นอีกรอบหนึ่งครับ
ค่ะมาที่สายสุดท้ายนะคะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ครับผม
คุณอดิศรถามได้เลยค่ะ
ครับ ครับ พี ที ที จี ซี ครับ
ค่ะ
ซื้อไว้เดือนที่แล้วหกสิบห้าตอนนี้
ค่ะ
ตัดเลยไหมครับ
ค่ะ พี ที จี ซี นะคะ ต้นทุน หกสิบห้า ราคา พี ที จี ซี ห้าสิบเจ็ด บาทค่ะ ตอนนี้ช้าไปไหมคะ หรือว่าเราจะถือสู้ได้คะ พี ที ที จี ซี ค่ะ ก็ลงตลอดเลยนะคะ ตัวนี้
ครับก็ลง ลงตลอดเลย
ค่ะ ซื้อมาเดือนนึงแล้วค่ะ ยังไงต่อดีคะ
อยากให้เปลี่ยนตัวมากกว่านะครับดูจังหวะถ้ามันเด้งขึ้นมาอยากให้ขายเปลี่ยนตัวคือ short term เนี่ยมันไม่เหมือน TOP นะ TOP มัน oversold แต่ตัวนี้ไม่ oversold ด้วยนะครับนี่แนวโน้มแนวโน้มหลักก็ยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็มันมีโอกาส rebound ก่อนไหมคะ หรือว่ายังไงคะ
ยังไม่ชัดเลยฮะภาพยังยัง new low อยู่เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือทำจุดต่ำสุดใหม่
นะฮะเรื่อยๆเลยนะครับ
นะ มีโอกาสที่จะลงไปได้อีกนะคะก็ต้องลองพิจารณาดูนะคะ
ครับ เปลี่ยนตัวเล่นดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า สุดท้ายค่ะ คุณสมพงษ์ย้ำกลยุทธ์กันทิ้งท้ายอีกนิดนึงค่ะ
ครับโดยภาพรวมคงเลือกหุ้นเล่นนะครับแล้วก็เล่นในใน small cap medium cap นะครับประมาณนี้นะครับตัวใหญ่ๆเก็บไว้ก่อนนะครับฝรั่งยังไม่มาลำคงยังไม่ขึ้นนะครับครับแล้วก็เน้นในตัวที่มันได้ประโยชน์จากการที่ทางภาครัฐอัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับว่าการฟื้นตัวจะเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ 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 ยังคงลงทุนต่อได้
ครับแต่ว่าเลือกเป็นรายตัวนิดนึงครับ
ค่ะ ยังคงมองว่าเป็น uptrend ต่อนะคะ เซ็ตบ้านเรา
คาดว่าเป็นยังเป็น uptrend นะครับที่ผ่านมาเป็นเพียงแค่การปรับฐานระยะสั้นเฉยๆ
ค่ะ
ครับแต่ว่าโครงสร้างการขึ้นคงไม่เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะ
ครับ
จากทางด้านของผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ไอราคุณสมพงษ์เบญจเทพนันท์ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะ
ยินดีครับ
ติดตามการวิเคราะห์คุณสมพงษ์ได้ในรายการ Stop Loss ในช่วงบ่ายวันจันทร์แบบนี้นะคะ เรามาปิดท้ายด้วยบรรยากาศงานสัมมนาเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะสำหรับ Stop Loss นะคะคลินิก Stop Loss Season โฟร์ ค่ะ ที่มีการจัดงานที่โรงแรมเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ เป็นการสอนเทคนิคกราฟ สอง วันเต็มๆ กับครูแมนอัครพงษ์ควรคณชัย และก็ครูเปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์นะคะก็มี นักลงทุนกว่าร้อยกว่าท่านเลยนะคะที่มาร่วมเสวนากันนะคะนี่เป็นการเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะคะก็สำหรับแฟนๆรายการ Stop Loss นะคะก็สามารถไปชมภาพ ถ่ายได้ที่ Facebook Stop Loss ด้วยเช่นกันนะคะนักลงทุนก็ได้ความรู้กลับไปมากมายค่ะต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามและการเข้าร่วมสัมมนาด้วยนะคะหมดเวลาของ Stop Loss ในช่วงภาคบ่ายวันนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะ อีกสักประมาณหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าชมคลิปวิดีโอย้อนหลังที่ YouTube Stop Loss by Thanawan Panthachot ค่ะวันนี้คุณสมพงษ์เบญจเทพานันท์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าหมวย Thanawan Panthachot พร้อมทีมงานลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ